เรามาดูคลิปที่ทำต้นไม้เมื่อกี้เพิ่งทำเสร็จ เพิ่งทำเสร็จนะ ทำเพิ่งทำต้นไม้เสร็จ มาแยกต้นไม้ไปซื้อต้นไม้มาแล้วแยก นี่ค่ะ อันนี้ต้น ลิ้นมังกร นี่ก็ ต้น ไผ่ไผ่กวนอิม นี่ค่ะต้น เขียวกวนอิม แล้วก็นี่ต้นเศรษฐี เศรษฐีใน เศรษฐีในแล้วก็มีแล้วก็มีต้น <coughs> ลิ้นมังกรลิ้นมังกรนี่ต้นใหญ่ค่ะ เพิ่งเพิ่งเพิ่งแยกกระถาง เพิ่งแยกกระถาง ลิ้นมังกรเนี่ยค่ะต้นใหญ่มากเนี่ยซื้อมาซื้อมากระถางเดียวนะแยกได้สามกระถางเลยค่ะมันดีกระถางเลย ซื้อมากระถางเดียวแยกได้สามกระถางนะคะร้อยยี่สิบบาท แล้วก็นี่เราก็ดูมาลิ้นลิ้นมังกร ลิ้นมังกรพัน เตี้ยแล้วก็นี่ก็ลิ้นมังกรเหมือนกันค่ะนี่ ค่ะแล้วนี้ก็อืม จำไม่ได้ว่าต้นอะไร เดี๋ยวไปต้องไปดูในใบนั้น แล้วแล้วแล้วก็นี่ต้นเศรษฐี เศรษฐีนอกนี่เศรษฐีนอก เศรษฐีนอก เศรษฐีนอกแล้วก็อันนี้ต้น โอ้ มาดูกลางคืนมองไม่ค่อยเห็นนะคะเนี่ย ให้ดูสวยมาก เราแยกกระถางเรียบร้อยแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าไป อ่า อันนี้ข้างใน ไว้ข้างในนะคะ นะคะเดี๋ยวนี้ข้างใน ต้นกวนอิมกับต้นนี้ เพิ่มแล้วก็ไว้กระถางไว้ข้างนอก นี่ค่ะ ทำกระถางไว้ สวยมาก ตรงนี้นะคะเรา วันนี้ได้ไปที่นั่นแล้วก็มาทำต้นไม้ ที่ ทำต้นไม้ <coughs> พืชในร่มนะคะ อันนี้เป็นต้น เศรษฐีในอันนี้เป็นต้น ลิ้นมังกร พันเตี้ยแล้วก็นั่นก็ต้นกวนอิมนะคะ อันนี้เราก็จะมาประดับในบ้านเราก็จะมีต้นอันอันนั้นเป็นต้น คิด เป็นต้นปลอมคริสต์มาสปลอมที่ซื้อมากระถางละหก หกร้อยนะตอนนั้นน่าจะกระถางละหกร้อย แพง แต่อันเนี้ยซื้อมาราคาถูกๆเองค่ะไม่แพงค่ะอันนี้ต้นสิบห้าบาท อันนี้ต้นละอันนี้น่าจะต้นละ ร้อยยี่สิบ แล้วต้นกวนอิมเราก็ ซื้อดอกไม้มาที่มันเหลือที่ว่าเราจะนั้นเราก็ไปปักปักไปแค่นี้มันมันเปื้อนเราก็เลยมาทำ อันนี้เราก็จะเอาไปไว้ที่ห้องนอน เขาบอกเป็นเป็นไม้ตัวนี้เป็นฟอกอากาศนี่ค่ะสองตัวนี้เป็นฟอกอากาศ ทำให้อากาศในบ้านสดชื่นเราก็เลยซื้อมา อันนี้โอ้ คนนอนดู ไม่แน่ใจว่าดูละครหรือดูอะไรคะเสียงลั่นเลย ทีนี้เราก็มาดูพืชไม้ตรงนี้เวิร์กนะคะ ที่เราจะจะเอาไป เอาไปไว้ที่ห้องนอน เราก็กะว่าจะมาไว้ตรงนี้เอาเอาดอกไม้ตรงนี้ออก แล้วก็จะไว้ตรงนี้ ถ้าถ้าทางบันไดขึ้น หน้าถ้าประดับตรงบันไดขึ้น เพื่อนๆว่ามันจะโอเคไหมมันจะสวยไหม น่าก็สวย รูปปั้น รูปภาพอันนั้นไม่ใช่รูปปั้นรูปภาพ ยังไม่ได้เจาะกำแพงที่จะแขวนเลยเลยตั้งไว้อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเจาะก็เสียดายกำแพง พอเราปูปอลเปเตอร์หมดแล้วมันก็เลยเสียดาย ก็เลยมาคิดว่าเราจะตกแต่งบ้านยังไงให้มันดูสวยดูเก๋ ดูแบบเป็นธรรมชาติ นี่ค่ะ ค่ะก็เลย จัดต้นไม้ ค่ะ <laughs> มีกล้วยกล้วยจะเน่าอยู่แล้วกินกล้วยกันยังเน่าอยู่ค่ะ ก็น่าจะทำยังไงดีสวยให้มันสวยนะคะ แล้วเราก็ ข้างนอกทำเสร็จแล้วข้างนอกก็ซื้อมายังแล้วก็กระถางสองกระถางแต่ต้นอ่า ต้นลิ้นมังกรอ่ะต้นใหญ่ซื้อมากระถางเดียวแยกได้สามกระถางเลยนะต้นใหญ่ข้างนอกแยกได้สามกระถางแล้วก็มาตัดเป็นอันนี้ได้อีกนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอฝากคลิปนี้สั้นๆนะคะไปเกี่ยวกับต้นไม้เพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยทำแต่ว่าดูใน YouTube แล้วก็มานั่งทำว่าจะจัดจัดในบ้านให้มันดูสวยงามค่ะ เพื่อนๆชอบก็กดให้หน่อยนะคะกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะขอฝากไว้อีกช่องหนึ่งนะคะเพื่อจะหาคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้แชร์ความรู้กันนะคะได้แชร์กันว่าเออ